ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแพร่ธรรมคณะสงฆ์ คณะภาค 7คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนพระวิธรรมสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดร่ำเปิงตำบลอารามตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรม ในคัมภีร์ วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ พระปรมัตถธรรม ในส่วนของหลักของศีลสมาธิปัญญา วันนี้ก็ยังกล่าวในส่วนของ วิธีพัฒนาสมาธิ ในส่วนของจิตตสิกขา ในปริเฉทที่ 6 ก็กล่าวถึงเรื่องอสุภกรรมฐานนิเทศ คืออธิบาย ว่าวิธีทำกรรมฐานเจริญกรรมฐานโดยอาศัยการเพ่งอสุภภาวนา นะซึ่งท่านก็ได้อธิบายถึงหน้า 322 จำแนกเครื่องหมายต่างๆโดยรอบอสุภะ ซึ่ง ว่าเมื่อเราจะปฏิบัติก็ต้องเรียกว่าต้องมีความรอบคอบนะ จำเครื่องหมายต่างๆโดยรอบอสุภะนั้นทำอย่างไร ว่าเมื่อโยคีบุคคลครั้นยืนอยู่ อย่างนี้แล้วคือยืนดูเพ่งดูซากศพอยู่ ก็พึงสังเกตเครื่องหมายทั้งหลายโดยรอบๆซึ่งท่านกล่าวไว้แล้วอย่างนี้ว่าโยคีบุคคลย่อมทำก้อนหิน และอื่นๆหรือ เครือไม้นัดตำบลนั้นให้เป็นเครื่องหมายร่วมกัน ในข้อนั้นมีวิธีสังเกตดังต่อไปนี้ ถ้าในคลองจักษุโดยรอบแห่งนิมิตนั้นมีก้อนหิน พึงกำหนดก้อนหินนั้นว่า ก้อนหินนี้สูง หรือต่ำ เล็กหรือใหญ่ แดงดำ หรือขาวยาวหรือกลม แต่นั้นก็พึงสังเกต ได้ว่าณ โอกาสตรงนี้ นี้เป็นก้อนหิน นี้เป็นอสุภนิมิต นี้เป็นอสุภนิมิตนี้เป็นก้อนหิน ถ้ามีจอมปลวกพึงกำหนดแม้นจอมปลวกนั้นว่าจอมปลวกนี้สูง หรือต่ำเล็ก หรือใหญ่แดงดำหรือขาวยาวหรือกลม แต่นั้นพึงสังเกตไว้ว่าณโอกาสตรงนี้นี้เป็นจอมปลวกนี้เป็นอสุภนิมิต ถ้ามีต้นไม้พึงกำหนดแม้นต้นไม้นั้นว่า ต้นไม้นี้เป็นต้นโพใบหรือเป็นต้นนิโครธ เป็นต้นเต็งรังหรือต้นมะขวิดหรือต้นสูง หรือต้นต่ำต้นเล็กหรือต้นใหญ่แดงดำขาว แต่นั้นพึงสังเกตไว้ว่าณโอกาสตรงนี้นี้เป็นต้นไม้นี้เป็นอสุภนิมิต ถ้ามีกอไม้พึงกำหนดแม้นกอไม้นั้นว่ากอไม้นี้เป็นกอ เป้งกอ เล็บเหี่ยวเป็นกอพุดหรือกอว่านหางช้าง เป็นกอสูงกอต่ำกอเล็กกอใหญ่ แต่นั้นพึงสังเกตไว้ว่าณโอกาสตรงนี้นี้เป็นกอไม้นี้เป็นอสุภนิมิต ถ้ามีเครือไม้พึงกำหนดแม้นเครือไม้นั้นว่าเครือไม้นี้เป็นเครือไม้เครือน้ำเต้าหรือ เครือฟักหรือเป็นเครือย่านางหรือเครือ กระพังโหมหรือเป็นเครือหัวด้วน แต่นั้นพึงสังเกตไว้ว่าณโอกาสตรงนี้นี้เป็นเครือไม้นี้เป็นอสุภนิมิต นี้เป็นอสุภนิมิตนี้เป็นเครือไม้ชนิด คือแยกแยะอะไรเป็นอะไรณที่นั้นที่นั้นให้มันชัดเจนเรียกว่ามอง ให้เห็นชัดเจนซึ่ง ภาพอะไรต่อมีอะไรอ่ะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคือว่าเราสังเกตสิ่งแวดล้อมทั้งหมดของ ที่รอบที่มีอยู่รอบอสุภนิมิตนั้นเพื่อให้รู้ชัด ว่าอันนี้เป็นอสุภนิมิตอันนี้เป็นก้อนหินอันนี้เป็นตอไม้อันนี้เป็นต้นไม้อันนี้เป็นจอมปลวกอันนี้เป็นพุ่มไม้ ก็ดูให้รู้ชัดเจนซึ่งความ เหมือนความต่างของสิ่งนั้นๆ ส่วนคำใดที่นั่นกล่าวไว้ว่าย่อมทำให้เป็นเครื่องหมายร่วมกัน ย่อมทำให้เป็นอารมณ์ร่วมกันดังนั้นคำนี้คำนั้นรวมลงในการกระทำซึ่ง เครื่องหมายมีก้อนหินเป็นต้นนั่นแหละ เพราะเมื่อโยคีบุคคลกำหนดอยู่บ่อยๆย่อมชื่อว่ากระทำให้เป็นเครื่องหมายร่วมกัน เมื่อกำหนดย่น สองอันเข้าด้วยกันอย่างนี้ว่านี้เป็นก้อนหินนี้เป็นอสุภนิมิต นี้เป็นอสุภนิมิตนี้เป็นก้อนหินดังนี้ชื่อว่าย่อมทำให้เป็นอารมณ์ร่วมกัน คือสังเกตไปทั้งสองอย่าง ก็แหละครั้งโยคีบุคคลทำให้เป็นเครื่องหมายร่วมกัน และทำให้เป็นอารมณ์ร่วมกันอย่างนี้แล้ว เพราะเหตุที่ท่านกล่าวไว้ว่า ย่อมกำหนดโดยภาวะที่เป็นเองดังนี้ภาวะที่เป็นเองคือความไม่สาธารณะแก่สิ่งอื่น ความเป็นตัวของตัวได้แก่ความขึ้นพองของอสุภะนั้น อันใดพึงมนสิการโดยภาวะที่เป็นเองอันนั้น อธิบายว่าพึงกำหนดโดยภาวะของตน โดยรสคือโดยหน้าที่ของตนอย่างนี้คือความอืดความพองขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นการภาวนาเพื่อให้เกิด สมาธินิมิตเพื่อจะได้เป็นการลดตัณหาราคะ ความยินดีพอใจในกาม ที่มีอยู่ในร่างกายหรือรูปร่างกาย ของตนว่า ก็เห็นซากศพมันเป็นอย่างนี้ก็น้อมมาหาสู่ตนนี่แหละนะ ต่อไปก็ท่านบอกว่าถือเอานิมิตโดยอาการ6อย่าง ครั้งโยคีบุคคลกำหนดได้โดยประการดังกล่าวนี้แล้วพึงถือเอานิมิตโดยอาการ6อย่างคือ เมื่อเราเพ่งนิมิตก็ต้องเพ่งอสุภะก็ต้องเพ่งดูสี ว่า สีของซากศพนั้นมีสีลักษณะไหน มันขาวดำคล้ำเหลืองเขียวหรือว่าอะไร ก็ดูภาพดูผิวของอสุภะนิมิตนั้น ให้ชัดเจนว่าเป็นสีอะไรอะไรอย่างนี้ โดยเพศว่านี่เป็นเพศหญิงเพศชาย โดยสันฐานโดยทิศโดยโอกาสและก็โดยปริเฉท ก็ท่านก็มีคำอธิบายนะว่าพึงถือเอานิมิต ด้วยอาการหกอย่างนั้นถือเอาอย่างไรท่านก็อธิบายให้ทราบว่า อธิบายว่าอันโยคีบุคคลนั้นพึงกำหนดโดยสีว่าร่างนี้ของคนผิวดำร่างนี้ของคนผิวขาว ร่างนี้ของคนผิวสองสี คือ ไม่ขาวไม่ดำ ผสมกันคล้ำๆนิดๆอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะ คือสำหรับด้วยสีของซากศพนั้น แต่ด้วยเพศก็คืออย่ากำหนดว่าเพศหญิงหรือเพศชาย พึงกำหนดว่าร่างนี้ของคนตั้งอยู่ในปฐมวัย ร่างนี้ของคนที่ตั้งอยู่ในมัชฌิมวัย ร่างนี้ของคนตั้งอยู่ในปัจฉิมวัย เอา ภาวะไม่ต้องเน้นดูภาวะหญิงชายแต่ว่าเน้นดู ว่าเขาตายอยู่ในวัยไหน ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย คือวัยหนุ่มวัยกลางคนหรือวัยแก่นะ อันนี้ท่านบอกว่าให้พิจารณาดูอย่างนี้โดยเพศไม่ใช่ดูเป็นหญิงเป็นชาย ด้วยสันฐานนะ พึงกำหนดด้วยสามารถแห่งสันฐานของอสุภะที่พองขึ้น ที่ขึ้นพองนั่นแหละว่านี้เป็นสันฐานศีรษะ นี้เป็นสันฐานคอ นี้เป็นสันฐานมือนี้เป็นสันฐานท้อง นี้เป็นสันฐานสะดือนี้เป็นสันฐานสะเอว นี่เป็นสันฐานขาอ่อนนี่เป็นสันฐานแข้งนี่เป็นสันฐานเท้า ของอสุภะที่ขึ้นพองนั้นก็เรียกว่าเพ่งดูตั้งแต่ ศีรษะ จดเท้านะว่ามีสันฐานอย่างไร ก็รู้ชัดว่าศีรษะของคนป่วยคนตายนะเป็นอย่างไร บริเวณคอของคนตายเป็นยังไง นะมือของคนตายเป็นยังไงท้องของคนตายเป็นยังไง ลำตัวของคนตายเป็นยังไงนะ สะดือของคนตายสะเอวของคนตาย ขาแข้งหรือเท้าของคนตายนะ มีลักษณะอย่างไรก็ดูสันฐานได้ชัดเจน ต่อไปก็โดยทิศพึงกำหนดว่า ในร่างนี้มีทิศสองทิศคือทิศเบื้องต่ำตั้งแต่สะดือลงมา ทิศเบื้องสูงตั้งแต่สะดือขึ้นไปเอาสะดือเป็นตัวกลาง มันต่ำก็สะดือลงไปถึงเท้าเบื้องสูงตั้งแต่สะดือจนถึงศีรษะ พึงกำหนดว่าเรายืนอยู่ในทิศนี้อสุภนิมิตอยู่ในทิศนี้โดยทิศ ก็คืออยู่ตรงเขาบอกว่าให้ยืนอยู่ตรงกลาง สร้างอสุภะนั้น โดยโอกาสพึงกำหนดว่ามือทั้งสองอยู่ณโอกาสตรงนี้เท้าทั้งสอง อยู่ณโอกาสตรงนี้ศีรษะ อยู่ณโอกาสตรงนี้ กลางตัวอยู่ณโอกาสตรงนี้ อีกในหนึ่งพึงกำหนดว่าเรายืนอยู่ณโอกาสนี้อสุภะอยู่ณโอกาสนี้ ก็ให้ดูให้ชัดว่าเรายืนอยู่จุดไหนแล้วอสุภะอยู่จุดไหน โดยปริเฉทพึงกำหนดว่าร่างนี้เบื้องต่ำแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องบนแต่ปลายผมลงมา เบื้องขวางกำหนดด้วยหนัง ในฐานะตามที่กำหนดนั้นเต็มไปด้วยศพ32ศพ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะ อีกในหนึ่งพึงกำหนดว่านี่เป็นตอนมือนี่เป็นตอนเท้านี่เป็นตอนศีรษะนี่เป็นตอนกลางตัว แห่งอสุภะที่ขึ้นพองนั้นเทียว และหรือถือเอาฐานะได้ประมาณเท่าใดพึงกำหนดถือเอาฐานะเท่านั้น นั่นแหละว่าร่างนี้นี้เป็นอสุภะที่ขึ้นพอง นะว่ากำหนดได้แค่ไหร่ ก็สามารถเอามาเป็นอสุภะได้คือบางทีเรียกว่ากำหนดได้ไม่เท่าตัวไม่โทษตัวก็สามารถที่จะเอามาเป็น กรรมฐานภาวนาได้เช่นเดียวกัน อันหนึ่งร่างของสตรีย่อมไม่ควรแก่บุรุษ หรือร่างของบุรุษย่อมไม่ควรแก่สตรี ในร่างที่มีส่วนขัดกันอารมณ์ย่อมไม่ปรากฏ มีแต่จะเป็นปัจจัยแก่ความกวัดแกว่งไปเท่านั้น พระอรรถกถาจารย์ กล่าวไว้ในอรรถกถามัชฌิมนิกายว่าจริงอยู่สตรีแม้นจะเป็น ร่างอันน่าเกลียดแล้วก็ตาม ก็ยังครอบงำจิตของบุรุษไว้ได้ ดังนี้เพราะเหตุนั้น โยคีบุคคลพึงถือเอานิมิตโดยอาการ6อย่าง ดังพรรณนามาแล้วนั้น เฉพาะแต่ในร่างที่มีส่วนเข้ากันได้เท่านั้น คือให้เราพิจารณาดูร่าง ของบุคคลที่เรียกว่าสภาคะกับตน คือเพ่งดูเฉพาะเพศ เดียวกันกับตนว่า พูดง่ายว่าพระภิกษุก็ไม่ควรไปเพ่งอสุภะ ไม่ควรไปเพ่งอสุภะแต่คงเป็นผู้หญิงของสตรีแม้จะเป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นหนุ่มคนสาว แม้นบุคคลนั้นสตรีนั้นจะมีร่างกายอันน่า ขยะแขยงอย่างไรก็ต้อง ให้รู้ว่า มันอาจจะก่อให้เกิดการครอบงำจิตของบุรุษได้นะ ก็พึงให้เว้นจากเพศ ที่เป็นตรงข้ามกับตนอย่างนี้ ก็แหละกุลบุตรใดมีกรรมฐานอันได้ซ่องเสพไว้แล้วในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน มีธุดงค์อันบริหารแล้วมีมหาพุทธรูปอันย่ำยีแล้ว มีสังขารอันได้กำหนดรู้แล้วมีนามรูปอันกำหนดแยกแล้ว มีความสำคัญว่าสัตว์อันได้เพิกถอนแล้ว มีสมณธรรมอันได้บำเพ็ญแล้วมีวาสนาอันได้อบรมแล้วมีภาวนาอันได้เจริญแล้ว ในสำนักของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในปางก่อน ผู้มีพืช ผู้มีญาณผู้มีอันยอดเยี่ยมมีเกรดน้อยมีปฏิภาคนิมิต ปฏิภาคนิมิตย่อมปรากฏแก่กุลบุตรนั้น ตรงฐานะที่มองดู แล้วมองดูแล้วนั่นแหละ ถ้าหากว่าปฏิภาคนิมิตไม่ปรากฏด้วยอาการอย่างนี้ แต่นั้นก็จะปรากฏด้วยอาการถือเอานิมิตด้วยอาการหกอย่างดังพรรณนามา ว่าถ้ากุลบุตรใด ได้เคยฝึกฝนอบรมภาวนา กรรมฐานจากสมณพุทธเจ้าองค์ก่อนๆมาแล้วเป็นอุปนิสัยมา เพียงแค่ดูซากศพสรีระซากศพนั้นก็จะสามารถ ทำให้ปฏิภาคนิมิตของซากศพนั้นปรากฏขึ้นในใจได้โดยง่ายได้ แต่ถ้าไม่มีวาสนามาก่อนนะไม่ได้บ่ม อบรมบ่มนิสัยมาก่อนไม่มีญาณปัญญาอันยิ่งยวดมาก่อน กิเลสยังหนาปัญญายังหยาบ กิเลสตัณหาราคะยังมีกำลังแรงกล้า ไม่สามารถที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ภาวนาได้โดยง่าย ก็ให้พึงเจริญนิมิต อาการ6อย่างนะคือว่าตั้งแต่ดูสีดู ดูเพศ ดูสันฐานดูทิศดูโอกาสดูปริเฉทของศพนั้น ให้ทั่วถ้วนเพื่อจะได้ประคองเอาซึ่งนิมิตนั้นไว้ในใจเป็นอุคคหนิมิตก่อน เพ่งปฏิภาคนิมิตต่อไป อันนี้ก็เพราะว่า บุญวาสนาที่สะสมมาไม่เหมือนกัน เหมือนกับท่านยสกุลบุตรนะ เป็นหนุ่มเศรษฐีลูกเศรษฐีลูกมหาเศรษฐีนะ แต่ว่าเพียงแค่ท่านเห็น เหล่านางฟ้อนนางรำของท่านนอนละเกะละกะ ท่านก็เห็นเป็นอสุภะ ไม่สวยไม่งามซึ่งปัจจุบันถ้าคน ปัจจุบันเห็นก็คงจะคนละเรื่องแล้วนะ กลับเป็นแรงกระตุ้นตัณหาราคะอย่างแรงกล้าเกิดขึ้นกับเขา แต่ว่าท่านมีวาสนาบารมีมีบุญกุศลมาสูง เห็นอย่างนี้แล้วก็เกิด ความ สะเทือนใจเกิดความขยะแขยงเกิดความ น่าเกลียด ไม่ยินดีกับสิ่งนั้น อย่างนี้เป็นต้น หรือท่าน รัฐบาลที่เป็นลูกเศรษฐีเช่นเดียวกัน สละ ครอบครัวออกบวชนะ ต่อมาแม่พ่อแม่เนี่ย ก็ให้อดีตภริยามานุ่งมาห่มให้สวยงาม มาลวงให้ท่านหลงแต่ท่านบอกว่าไม่มีแล้ว นะเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ก็ไม่มีแล้ว นี่ก็เพราะว่าท่านไม่ได้ติดอยู่ใน สมบัติที่ได้จากบุญอันเล็กน้อยละท่านได้บุญได้ความดีอันยิ่งใหญ่คือ ได้มรรคได้ผลเป็นผลอันประเสริฐสุดในชีวิตแล้วฉะนั้น ผลคือทรัพย์สมบัติมหาศาลทั่วไปจึงเป็นของเล็กน้อยสำหรับท่านเสียแล้วอย่างนี้ หรือแม้แต่โชติกะเศรษฐีสละออกบวช สละทิ้งสมบัติ นับเป็นได้ว่าไม่รู้จะกี่ร้อยกี่พันโกฏ ออกบวช ไม่ได้ติดอยู่ในความมีสมบัตินั้นเลยแต่ได้ท่านก็ได้นิพพานสมบัติได้โลกุตระสมบัติ เป็นเบื้องหน้าอย่างนี้ ต่อมาที่หน้า225กล่าวถึงถือเอานิมิตโดยอาการ5อย่าง ก็แหละแม้จะได้ถือเอานิมิตด้วยอาการ6อย่างนำพรรณนามานั้นปฏิภาคนิมิตก็ไม่ปรากฏแก่โยคีบุคคลใด อันโยคีบุคคลนั้นพึงถือเอานิมิตด้วยอาการ5อย่างต่อไปอีก คือว่าเพ่งแล้วมันยังไม่เกิดนิมิตที่ควรจะเกิดนะจิตมันยัง ไม่ผ่องใสจิตมันยังไม่ตั้งมั่นจิตมันยังไม่มีสมาธิ นะยังไม่เกิด ปฏิภาคนิมิตยังไม่เกิด อุคคหนิมิตเท่าที่ควรจะเป็น ท่านก็ให้เพ่งดู นิมิตเพิ่มเติมว่าให้สังเกตดู โดยที่ต่อดู ช่องดูเว้าดูนูนดูรอบๆ โดยการ5อย่างที่ว่าโดยที่ต่อ มี180แห่ง ถามว่าก็แหละในอสุภะที่ขึ้นพองจากกำหนดที่ต่อ180แห่งอย่างไรล่ะ ตอบเพราะเหตุนั้นอันโยคีบุคคลนั้นพึงกำหนดโดยที่ต่อด้วยสามารถแห่งที่ต่อใหญ่ๆ14แห่ง อย่างต่อไปนี้คือข้อ ต่อข้อมือ นะ มือขวา3แห่งก็เนี่ยมือระหว่างมือกับแขนนะ แขนกับ ส่วนศอกพับนะ แล้วก็ช่วงต่อไหล่นะไม่มีที่ต่อ แต่แขนเนี่ยเราก็ยังมีต่อข้อนิ้วเนี่ย มันก็มีที่ต่ออีกหลายจุดทีเดียวนะ มันก็มีที่ต่อ เยอะ นิ้วก็มี เรียกว่า มีข้อหนึ่ง นิ้วหนึ่งก็มี3ข้อเนี่ย1 2 3แล้วก็ยังข้างในนี้อีกอย่างนี้ อันนี้เรียกว่ามีข้อต่อ2เช่นว่าข้อต่อมือซ้ายก็มี3ข้อ ต่อเท้าขวาก็มี3เท้าซ้ายก็มี3แล้วก็มีคอมีเอวเอาข้อต่อใหญ่ๆจุดนี้ ที่คอด้วย ระหว่างศีรษะกับลำตัวเอวก็คือระหว่างลำตัวกับเท้าข้างล่าง ที่ต่อใหญ่ เป็นอยู่14แห่ง คำว่าโดยช่อง โดยช่องหมายความว่าพึงกำหนดโดยช่อง คือช่องมือ ช่องเท้าช่องหู ช่องท้อง ชื่อว่าช่อง แม้ในตาทั้งสองที่หลับหรือลืมและปากที่เปิดหรือปิดก็พึงกำหนดได้เนี่ย ว่าเมื่อเรา เจริญภาวนาอยู่ ก็ต้องดูช่องเนี่ยว่ามีช่องมือ นิ้วมือแต่นิ้วมันก็มีช่องห่างออกจากกันก็ดูช่อง ท่านยังบอกถึงเกี่ยวกับช่องอย่างอื่น ช่องหูช่องท้องช่องจมูกช่องปาก แล้วก็ตา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เปิดหรือปิดแล้วก็ดูช่อง ดูที่เว้านะหมายความว่าเว้าในร่างกายศพนั้นได้แก่เบ้าตาบุบลงไป ปากหรือหลุมคอหรือที่เบ้า นั้นๆนะ พึงกำหนดว่าเราอยู่หน้าที่ลุ่ม ร่างศพอยู่หน้าที่ดอนอยู่มองอยู่ในที่เบ้าที่นูนอย่างไร มันบุบอย่างไรมันพองขึ้นอย่างไรก็ดูที่เบ้าที่แหว่ง โดยที่นูน นูนหน้าที่ไหนร่างกายเช่นนูนที่หัวเข่าหน้าอก หน้าผาก กำหนดที่นูนนั้นๆว่าเราอยู่หรือว่าเราอยู่หน้าที่ดอนศพอยู่ที่ลุ่ม โดยที่นูนที่เว้า โดยทิศหรือโดยอาการของซากศพเอง ที่ว่าโดยรอบๆนั่นหมายความว่าพึงกำหนดร่างศพทั้งศพโดยรอบๆคือส่อง ญาณไปในซากศพทั้งสิ้นแล้วที่ไหน ปรากฏ แจ่มชัดพึงตั้งจิตไว้ณที่ตรงนั้นว่า อุทุมาตกังอุทุมาตกังหรืออสุภะที่ขึ้นพองอสุภะที่ขึ้นพองชนิดนะ อันนี้คือ ถ้าปฏิภาคนิมิตยังไม่ปรากฏแม้ด้วยกำหนดอย่างนี้ตรงที่สุดแห่งท้องย่อมเป็นสิ่งที่พองมากกว่าโยคีพึงตั้งจิตไว้ณที่ตรงนี้ที่สุดแห่งท้องนั้นโดยบริกรรมว่าอุทุมาตกังอุทุมาตกังคือท้องมันพองขึ้นท้องมันพองขึ้นนะ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะเห็นอาการที่มันพองได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นที่ตั้งเป็นปัจจัยก่อให้เกิด อุคหนิมิตปฏิภาคนิมิต แก่โยคีบุคคลนั้นสืบต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบายหรือเป็นวิธีที่ทำให้เกิด สมาธิเพื่อจะระงับดับเสียซึ่งกาม คือตัวตัณหาราคะเนี่ย ลงไปได้ การบรรยายธรรมก็ สมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุข ความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเถิดขอเจริญพร